ตอนนี้บูมก็มีถ่ายละครที
ออ่กแดด
แต่ง
ออก
แต่งหน้าเยอะ
เอฟเฟก
แดด
ออกแดดเยอะ
ต์ใช่คือ ออกแดดอะส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้แต่งเอฟเฟกต์
อืม อืม
แล้วการแต่งเอฟเฟกต์อะมันทำร้ายผิวเรามากนาน
อืม ใช้เวลานานด้วย
ใช่
2
ใช่
จริง
ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
อะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาต้องเช็ดแอลกอฮอล์หมดเลยนะเพราะเวลาเราแต่งเอฟเฟกต์อะมันคือมันต้องเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็คือทาครีมหรือว่าทำอะไรไม่ได้
ถูก อะฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะคือ เวลาถ้าผิวเราไม่ดีอะสำหรับบูมนะแล้วเข้าไปแล้วแต่งเอฟเฟกต์ด้วยอะนึกออกไหมแล้วเป็นผีอะขุยหน้ากล้องสมัยนี้คือแบบ
อืม อืม
oh my
ละเอียด
มันเห็นชัดม
god
มันชัดมาก
มันเห็นชัดมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องการผิวที่แข็งแรง
าก
อะฮะ
อืม
แล้วก็พอหลายๆคนอะเห็นเรามาตั้งแต่เด็กอะเนาะแล้ว
อืม
เราก็ไม่อยากให้แบบเหมือนวันนึงเขาทักเราว่าแบบเฮ้ยเราดูมีอายุนะขึ้นมากขึ้นนะ
อืม
หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเขาทักว่าแบบเฮ้ยอายุเท่านี้แล้วเหรอเราดูเด็กจัง
ยังสวยเหมือนเดิมเลย
อา
เออเราจะ happy
โอเค
เราจะแบบ
เนาะคำเนี้ย
happy นะ
ไม่น่าเชื่ออายุขึ้นเลข 5แล้ว
ยัง
<laughs>
แหมเราร้าย
อ๋อไม่ต้องทักแรงขนาดนั้น
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
เออเหมือนเฉียดกันอะ
เราร้ายไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
โดนทักบ่อยโดนทักบ่อยทัก
สองคนเนี้ย
อ๋อโดนทักบ่อยโอเค
บ่อยโดนทักบ่อย
อะฮะ
เดี๋ยวซ้ำนะเดี๋ยวซ้ำนะ
<chuckles> เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องมาดูแลตัวเองเต็มที่แล้วเพราะว่าเหมือนกับตอนอังกอร์เนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยเราคงไม่ได้มีละครต่อมั้งเพราะเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
feedback จะเป็นยังไง
อืม
แต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยบูมได้มีการถ่ายละครมาเรื่อยๆ
โอ
ครับ
เราก็เลยต้อง
เค
ดูแลตัวเองมาก
ดูแลตัวเองมา
อะฮะ
ขึ้น
ตลอดแล้วเราอยากให้คนที่เขาเจอเราอ่ะบางทีเขาแบบ
ประทับใจเนอะครั้งแรก
ไม่ คิดว่าจะเจอเราอ่ะ
ไม่ได้เจอแล้ว
<chuckles>
365 วันเขาอาจจะแบบ
เจอเราวะ
ได้เจอเรา
เจอเราวันเดียว
เออ
ผ่านมา10 ปีเขาเพิ่งได้เจอเราครั้งเดียวเราก็อยาก
อา
จริง
ให้เขาแบบประทับใจเรา
เคยเจอไหมคนทักบอกเฮ้ยแก่กว่าทีวีอีก
ยังไม่มีเพราะว่า
บ่อยเลย
ใช่ของพี่ทักว่าตัวจริง
แนะนำหน่อยสิ
ตัวจริงสวยกว่าตัวจริงอีกเนาะ
เออตัวจริงตัวจริงคืออะไรวะ
<chuckles> โอ้นี่กูมาตัวปลอมเหรอเนี่ย
เออมันก็ต้อง
อ่ะเรา
<chuckles>
มีเคล็ดลับสำหรับดาราเนอะ
ใช่แล้วบูมก็เลยเนี่ยมาเลือกเซรั่มตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ออร่าบลูค่ะ
นี่
ทำไมถึงเลือกตัวนี้
ออร่าบลู คือต้องบอกก่อนว่าบูมเนี่ยกว่าจะเลือกตัวหนึ่งมาใช้คือจริงๆแล้วบูมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องเยอะเนาะ
เลือกเยอะ
ค่ะ
เลือกเหมือนกันแล้วเราก็อยากจะดูแลตัวเองแล้วคือบูมไม่ชอบให้แบบหน้าเราแบบเหมือนแพ้ยิ่งแพ้แล้วเป็นผดมันใช้ระยะเวลานานในการหายอ่ะ
อืม ถูก
ครับ
แต่เราถ่ายละครทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองแล้วเราก็เลยอ่ะโอเคงั้นลองใช้แล้วกัน
อา
อืม
พอลองใช้เนี่ยนะคะฝากสักครู่นะคะขอค่ะเนี่ยพอลองใช้คืออันเนี้ยใช้จริงแล้วก็
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า
ใช้เองเนี่ยเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยนะพอใช้เนี่ยตอนแรก
ไหนลองซิลองซิ
นี่พี่ด้า
เออ
นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วย
เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะคือบูมเนี่ยก็เอามาลองใช้จริงๆแล้วเนี่ยบูมใช้ได้ประมาณแบบเดือนหนึ่งแล้วนะ
เหรอ ค่ะ
ครับผม
ก่อนที่บูมจะมาแบบแนะนำให้ทุก
เนี่ย
มันบางเบาซึมซับเร็ว
คนใช้มันบางเบาค่ะแล้วก็ซึมซับเร็วแล้วบางทีใช้ตัวนี้แล้วมันสามารถที่จะแบบว่าแต่งเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยต่อได้เพราะ
อะ
ครับ
ว่าด้วยความที่มันไม่ได้เหนียวเหนอะอะไรเงี้ยถ้ามันเหนียวเหนอะแล้วแบบเอฟเฟกต์มันจะไม่
ฮะ
เออ
เบาบางสบาย
ติดใช่ไหม
ค่ะ
มันเบาบางสบายแต่เบาบางแบบนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วมันจะซึมซาบแล้วมันจะอะไรยังไงบูมต้องบอกว่าคือนวัตกรรมของเขาเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆคือซึมลึกแบบลง
อืม ครับ
อืม
ไปถึงแบบชั้นผิวเลยนะคะ
ผิวชั้นในเนอะ
ใช่
ครับ
อืม
ผิวชั้นในเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือ
ผม
hyaluronic
Acid 7
ใช่ คือตัวเนี้ย Hyaluronic 7นะคะ Hyaluronic Acid 7เนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยคือเขาอะจะช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับผิว
อา
สร้างคอลลาเจนยังไม่พอผิวของเราเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามันจะฟูขึ้นมา มันมีคอลลาเจนอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มันต้องเติมน้ำให้กับผิว
อาถูก
อืมถูก
ความชุ่ม
คือ
ต้อง
ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น
สังเกตไหมว่าพอเวลาเราเหี่ยวหรืออะไร เรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราพอเวลามันกร้านหรืออะไรอะแปลว่าน้ำในผิวของเรา
อะฮะ
ถูก
มันเริ่มหายไปแล้ว
เนี่ยพวกเราหายทั้งนั้นแหละไม่ได้หายแล้วตามอายุตาม
ใช่ ถูกต้อง
อืม
ตามอายุตามวัย
วัย
ครับผม
ใช่พอ 25 ปุ๊บมันก็เริ่มที่จะ
เริ่มหาย
เริ่ม
เริ่มผลิต
ใช่
ลดแล้ว
แล้วก็หายไปแล้ว
ใช่
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยมันมีแล้วก็เนี่ยทาไปเห็นไหมมันซึมแล้ว
เออมัน
ชุ่ม
พี่ด้า
ซึม
ชื่น
แล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าวันไหนที่เราอยากบำรุงเพิ่มมากขึ้นอ่ะ
ใช่
อืม
ครับ
เราทาไปชั้นแรกเสร็จปุ๊บนะเราทาอีกชั้นหนึ่ง
ครับ อ๋อสองรอบ
เบิ้ลได้
ซ้ำไปเลย
เนาะ
เลย
สองรอบยังไม่
อืม
อา
พอแล้วก็ทารอบ3ซ้ำไปเลย
Triple ได้เลยเหรอ
หน้าคือแบบเลิศ
น่าจะฉ่ำเลย
โอ้โฮ
เลิศลืม
ตึงเลยเหรอ
อือฮึ
คือบูมชอบมากเพราะมันแบบชุ่มชื้นอ่ะคือเรา
ครับ
เออน่าจะฉ่ำ
รู้สึกว่ามันหน้ามันฟูขึ้นมาสำหรับบูมนะบูมชอบมากเลยนะคะ แล้วเขายังมี
ครับ
brightening นะคะ grape wine นะคะ แล้วก็น้ำอะโลเวล่าด้วย
อื
อืม
คือตัวเนี้ยเป็นแบบว่าวิตซีอ่ะเป็นวิตซีอ่ะบางตัวเนี่ยวิตซีบางตัวเวลาเราทาไปเนี่ยนะบูมเคยทาวิตซีแล้วหน้าลอกเป็นขุยเคยไหม
ม
อาเคย
เพราะว่ามันแรงเกินไป
แรงไปมันกัดหน้า
แรงไป
ใช่
มันกรด
แต่ตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าเขาอ่ะจะเป็นวิตซีที่มันทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นพอจากที่บูมใช้เนี่ยบูมรู้สึกว่าเฮ้ยเราตื่นเช้ามาหน้าเรารู้สึกใสขึ้นอ่ะแล้วบูมตากแดดเยอะอ่ะบูมจะมีเหมือนกับเป็นฝ้านึกออกไหมคะฝ้าแดดอะไร
อืม ครับ อา อะฮะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วแบบฮอร์โมนด้วยแล้วก็แบบบางทีต้องฉีดเหงื่อฉีดน้ำแร่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลามันโดนกับแดดมันก็เกิดเป็นฝ้า
อะฮะ อา
เรามาลองใช้ตัวเนี้ยพวกฝ้าอะไรต่างๆ
ครับ
มันก็เฮ้ย
หายไป
แลดูจางลง
ครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพราะตัวนี้แน่เลย
ผม
เพราะว่าเราลองใช้แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวมาประมาณแบบเดือนกว่า แล้วมันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบจังเลย ที่สำคัญที่สุดบูมก็เลยแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าทำไมมันถึงแบบดู
อืม
อืม
ซึมเข้าไปถึงชั้นผิวได้ดีอะไรขนาดนี้
ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะคะคือเขาเป็นนวัตกรรมระดับนาโน
อา
อืม
คือพอนาโนเนี่ยมันจะยิ่งแบบเล็กมากๆ แบบซึมได้ลึกถึงแบบอนูผิวของเราเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือเขาเนี่ยจะหุ้มด้วยกระเปาะค่ะที่เรียกว่า encapsulation
encapsulation
คือ encapsulation เนี่ยนะคะ
Encapsulation เออ
คือตัวเนี้ยลองจินตนาการดู encapsulation เนี่ยมันเหมือนเป็นยา
อืม
เวลาเรากินยายาแก้อักเสบเคยกินไหมคะ
อืม
อืม
พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันผ่านลำคอ แล้วมันก็ลงกระเพาะ
อืม
แล้วมันถึงจะแตก
ดูด
อ่า
แล้วเราก็ค่อยดูดซึม
ซึม อา
ตัวนี้เหมือนกัน encapsulation เนี่ยนะคะ มันเนี่ยก็จะพาวิตามินต่างๆนะที่อยู่ในเนี้ยคือ
ลงไปสู่ผิวชั้นใน
ซึมเข้าไปชั้นผิวใช่ พอเข้าไปถึงผิวชั้นในเสร็จปุ๊บแคปซูลเนี้ยมันจะแตก
อืม
แตกเสร็จปุ๊บพวกแบบว่าสารสกัดต่างๆเนี่ยมันก็ซึมเข้าสู่ชั้นผิวของเรา
อ๋อ
เออ
เสร็จปุ๊บผิวของเราก็ยังไงคะพอถ้ามีไฮยามีน้ำชุ่มชื้น เติมขึ้นมาวิตามินซีต่างๆ มันก็ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใส
เปล่ง
อืม
แล้วก็ดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น
อืม แลดูธรรมชาติด้วย
อืม
จากชั้นในเลย
ถูกต้อง
อื
ตัวเนี้ยคือดีมากๆ
ม
พอบุมใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันตอบโจทย์อะ
ครับ
เราชอบอะวันไหนแบบรีบๆก็ทาแค่ทีเดียว แต่วันไหนที่แบบเรามีเวลาเราอยากจะให้เขาเป็นเหมือนแบบไม่ใช่แค่เซรั่มอย่างเดียว
อา ละเอียดนิดหนึ่ง
ใช่อยากให้เป็นแบบครีมเลย
อะฮะ
อืม
เราก็ทาเขาไป 3 รอบ
3 รอบเลย
แห้งทาแห้งทา ลองใช้ตัวเนี้ยมามันแบบเดือนกว่า แล้วบูมรู้สึกว่าเอาจริง ๆ คือหน้าบูมอะ บูมเนี่ยเคยมีปัญหาพวกรูขุมขนแล้วก็แบบว่าหน้าแห้งหน้าลอกเพราะว่าด้วยความที่เราตื่นเช้า
อะฮะ อืม
มาตั้งแต่เด็กแล้วก็นอนดึกแล้วไอ้การนอนดึกตื่นเช้าเนี่ยแล้วก็ผ่านอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ผิวเราไม่แข็งแรงผู้หญิงต้องการอะไรบ้างผู้หญิงเนี่ยต้องการหน้าที่แบบว่าไม่หมองคล้ำ
อือฮึ ใช่ อะฮะ
กระจ่างใส
อืม
แล้วก็มีคอลลาเจนมีความชุ่มชื้นให้กับผิวถูกไหมแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยผู้หญิงต้องการให้ผิวแข็งแรง
ถูก ขอแค่นี้เอง
อืม
ใช่แล้วปรากฏว่าอ้าวตัวนี้ออร่าบลูตัวนี้มันตอบโจทย์
ใช่
ครับ
ใน1เดือนเนี่ยผิวบูมเนี่ยมันมีสุขภาพที่มันดีขึ้นน่ะสุขภาพ
อืม
อะฮะ
ผิวเราอะเรารู้สึกได้เรา
อา
ค่ะ
สัมผัสได้ตื่นเช้ามาเราสัมผัสแล้วเฮ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เห็นผลนะ
หน้ามันแบบมัน
อา
หน้ามั
ฟู
พูดเรื่องตัวเองพูดเรื่อง
นฟูแล้วมัน
เออ
คนรักนิดเดียวขายของโอ้ยมึงไม่หยุดพูดเลยนะ
เลิศ คือไม่อะจริงๆบูมอะอยากให้ทุกคนได้ใช้บูมอยากให้ทุกคนได้ใช้มันจะมี
เออ จ้า
จ้ะ
นวัตกรรมไหนที่มันเป็นเหมือนแบบแคปซูลอะที่มันเอาแบบไฮยาลงไปเลย
ลงไปสู่ผิวชั้นในของเรา
เออ
ใช่
รักษาให้มันตรงจุด
ถูกต้อง
ใช่
ถูกแล้วพอเวลาเราใช้แล้วเรารู้สึกเหมือนอะไรอร่อยพี่ด้าก็อยากแชร์
อยากซื้อแล้วค่ะลูก
เออ
มีโปรโมชันไหมคะลูก
ถูกป่ะ
ลูกอยากซื้อแล้วลูก
อยากซื้อแล้วมีโปรไหมมี
เวลาจะหมดแล้วลูกเอ้ย
โปร
โปรไหม
สายมูอย่างบูม
โมชันลูก อา
เลขต้องมาก่อน
มา
อะฮะ
อ่ะเท่าไหร่ยังไง
ก่อน
บอกเลยวันนี้บูมชอบเลข9เพราะอยากก้าวหน้า
อา
วันนี้นะคะเอาไปเลยนะคะ5ขวดค่ะ
เท่า
ครับ
จ่ายเพียง999
ไหร่